อยากออกจากกลุ่มรีวิวแมคโครมาก ทุกคนเชื่อไหมวันๆไถฟีดนี้โดนป้ายยาไม่พัก แน่นอนว่าเราก็ไม่พลาดที่จะออกมาตามหาไดฟูกุหนมเทียน แกะกล่องออกมาก็จะได้ 6 ชิ้นเหมือนเดิมนะทุกคน สัมผัสแรกที่ได้จับเลยคือความนุ่มความยืดของน้อง ตัวน่ะไม่ชอบขนมเทียนด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่พอมาเป็นไดฟูกุแล้วเนี่ยมันดูน่ากินยังไงก็ไม่รู้นะทุกคน ข้างในเป็นไส้เค็มนะก็คือสามเกลอนั่นแหละ ก็ได้มาเป็นก้อนแน่น ๆ แบบนี้เลย อันนี้คือไม่ได้ไปทำอะไรต่อเลยนะทุกคน แกะกล่องออกมาก็ลองยืดดูแบบนี้เลย
จากใจคนไม่กินขนมเทียนนะทุกคน เดี๋ยวจะกินให้ดูว่าน้องแบบอะไรยังไง ให้ผ่านเลยทุกคน รากผักชีกระเทียมพริกไทย คือสามเกลืออร่อยมากแล้วแป้งแบบ แป้งมันยืดมาก แป้งยืดแบบ
หมดเวลาป้ายยาพวกเธอโดนตกกันหรือยังไปลองกันได้ ส่วนตัวให้ผ่านกินกับชาอร่อยนางอยู่โซนเบเกอรี่นะทุกคนลองไปตามหากันได้